สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติสกับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นอีเวนต์กาจาของ Golden Week นะครับ แล้วก็ย้อนหลังของ Saga Tamashi นะครับ ซึ่ง ที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RSS Channel นะครับผม ครับโดยที่ในอีเวนต์ ที่เข้ามาใน Golden Week นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวละครตัวใหม่ 4 ตัวละครนะครับ ได้แก่ตัวละคร CO นะครับ วาซาวนะครับ แล้วก็โซปุ แล้วก็ ช้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร rerun นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวละครด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ได้ทำรีวิวไว้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครจาก ตัวอีเวนต์เก่าเพื่อนๆก็สามารถกลับไปเปิดดูรีวิวตัวละครเก่าๆนี้นะครับ ได้จาก รีวิวที่ผ่านๆมานะครับ ซึ่งจะมีตัวละครอโพลอนนะครับ บิวเน่ร่างที่1 ฟอร์เนอุสร่างที่1นะครับ แล้วก็กุหลาบขาว คริสต์มาสนะครับ แล้วก็ตัวละครโจในร่างที่2นะครับ โดยที่ตัวละครที่ผมจะมารีวิวนั้นจะเป็นตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวละครธรรมราชานะครับ ตัวละครธรรมราชานะครับ ก็จะเป็นตัวละคร ที่ ถูกออกแบบขึ้นมาในร่างที่3นะครับ โดยที่จะเป็น SF เช่นกันกับในร่างที่ผ่านๆมา โดยที่ในร่างนี้นะครับ ก็จะมีค่า Attack สูงถึง 99% ส่วนท่าต่างๆก็จะมีตามที่ผมจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า support นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่าสถานะความแม่นยำ พลังป้องกันเวทมนต์ พลังความรัก แล้วก็เสน่ห์ปานกลาง ท่าที่2นะครับ จะเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม แล้วก็มีผลออกก่อน โดยที่เป็นท่าแรงดีนะครับ BP 7 ลดได้ 2 เหลือ 5 นะครับ แล้วก็เป็นท่าโจมตีประเภทแทง แล้วก็ท่าแสงนะครับ ท่าที่ 3 เป็นท่าแรง SS นะครับ ใช้ BP 13 ลดได้ 3 เหลือ 10 และเมื่อใช้แล้วก็จะบวก BP ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้บวก 1 โดยที่ท่าโจมตีนี้เป็นท่าโจมตีประเภท ท่าการแทงแล้วก็ท่าแสง ส่วน Ability ของตัวละคร CO นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ Ability แรกเมื่อจบการ turn นั้นก็จะบวก BP บวก 1 ให้กับตัวละครนะครับ Ability ที่ 2 นะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีธาตุแสงให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ปานกลาง และ Ability ที่ 3 นะครับ ก็จะเมื่อโจมตีจะเพิ่ม damage สูง และเมื่อโจมตีจุดอ่อน ก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นอีกปานกลาง ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละครวาซาวนะครับ ตัวละครวาซาวในร่างนี้ก็จะเป็น limited ร่างที่ 2 นะครับ โดยที่มีค่า status INT 99% แล้วก็จะมีค่า speed 81% รวมไปถึงค่าพลังป้องกันเวทมนต์กับค่าพลังป้องกันสูงถึง 78% เมื่อเบรก 50 ตัวละครวาซาวนั้นจะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้ ท่าที่ 1 นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม ซึ่งเป็นท่าโจมตีที่ได้ทำการอัปเกรดให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นท่า rank D BP 6 ลดได้ 2 เหลือ ลดได้ 1 เหลือ 5 นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มซึ่งมีผล critical กับ monster ประเภทธาตุไฟ ท่าที่ 2 เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นท่าที่ถูกอัปเกรดให้แล้ว เป็นท่า rank B นะครับ ใช้ BP 10 ลดได้ 1 เหลือ 9 นะครับผม ส่วนท่าที่ 3 นั้นเป็นท่า rank A นะครับ BP 15 ลดได้ 3 เหลือ 12 เป็นท่าสุ่มโจมตี 2 ครั้งธาตุน้ำและธาตุสายฟ้า มีผลลดค่าพลังป้องกันเวทมนต์เล็กน้อยนะครับ ส่วน Ability ของตัวละครวาซาวนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ Ability แรกนะครับ Power Charge 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะบวก BP ให้กับตัวเองบวก 2 Ability ที่ 2 เมื่อเริ่มราวนะครับ จะเพิ่มค่าพลังเวทมนต์ให้กับตัวเองสูงมาก แล้วก็ Ability ที่ 3 เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงและในขณะที่ SP เต็มอยู่นั้น ก็จะเพิ่ม damage สูงปานกลางนะครับผม ตัวละครตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นตัวละครโซปุนะครับ โซปุนั้นก็จะเป็นตัวละครสายขวาน ซึ่งได้ถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่ในอีเวนท์ที่เพิ่มเข้ามาในช่วง Golden Week นั้นก็จะมีร่าง S แจกสามารถไปแลกได้นะครับ เอามาเป็นตัวละครที่ใช้ท่า support จากในร่างนี้ โดยที่ตัวละครโซปุในร่างนี้จะมีค่าพลังโจมตีบวกที่ 100% และค่าแม่นยำ 70% กับค่า speed ที่ 84% เมื่อเบรก 50 นะครับ ส่วนท่าโจมตีก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า BP5 ลดได้ 1 เหลือ 4 เมื่อใช้แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองเล็กน้อย แล้วก็ลดค่าพลังโจมตีของศัตรูเล็กน้อยเช่นกันนะครับ ท่าที่ 2 เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม BP8 ลดได้ 2 เหลือ 6 เมื่อใช้แล้วนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งทีมเล็กน้อยนะครับ รวมไปถึงยังโจมตีศัตรูได้ทั้งกลุ่มอีกด้วยนะครับผม Ability สุดท้ายก็คือท่าโจมตี rank Triple S นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ถูกอัปเกรดให้แล้ว จากแต่ก่อนนะครับจะใช้ BP 14 เมื่อถูกอัปเกรดแล้วจะใช้ BP ลดมาอยู่ที่ 12 นะครับ เมื่ออัปเกรดเต็มแล้วจะใช้ BP เพียงแค่ 9 เท่านั้น และมีผลติด critical กับศัตรูประเภทตัวละครที่เป็นต้นไม้นะครับ Ability ของตัวละครตัวนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้ Ability แรกนะครับก็คือเมื่อโจมตีจุดอ่อนจะเพิ่มค่าพลังโจมตีของตัวเองสูงมาก Ability ที่ 2 เมื่อใช้อาวุธประเภทขวานเพิ่มพลังโจมตีสูง และ Ability ที่ 3 นะครับ Tension Up 5 เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมากนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวละครคุณช้างนั่นเองนะครับ ตัวละครช้างตัวนี้ก็จะมีค่า Attack บวกสูงถึง 95% นะครับ ค่าพลังป้องกัน 85% นะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆก็จะอยู่ที่ปานกลางนะครับ 70 ถึง 60 50% นะครับ แต่ค่าพลังความรักกับค่าเสน่ห์จะค่อนข้างต่ำอยู่ที่ 30% เท่านั้น เนื่องจากเป็นตัวละครสายต่อสู้นะครับ ไม่ใช่สายเวทมนต์จึงมีค่า status ตัวนี้ต่ำเมื่อเบรก 50 แล้วก็ตัวละครช้างนั้นจะมีค่าท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่ 1 นะครับ เป็นท่าโจมตีที่ได้ถูกอัปเกรดให้แล้วนะครับ เป็นท่าโจมตี rank C BP 3 ลดได้ 1 เหลือ 2 ท่าที่ 2 นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ เป็นท่า BP 10 ลดได้ 2 เหลือ 8 เป็นท่า rank B นะครับ ซึ่งมีผลพิเศษนะครับ โดยเมื่อโจมตีแล้วจะลด SP ของตัวละครที่ใช้ลง 10% นะครับ และเมื่อใช้แล้วก็จะติดสถานะนับถอยหลังนะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจากการนับ 2 นะครับ ในขณะที่นับถอยหลังนั้นก็จะหยุดโจมตีไปนะครับ เมื่อนับเหลือ 0 จะใช้ท่า Massive Fall นะครับ ซึ่งท่า Massive Fall เป็นท่า rank Triple S ซึ่ง rank ของท่านั้นจะมีผลจากท่า Hammer Roll นะครับ ก็คือท่านี้นั่นเอง และท่าที่ 3 นะครับ ก็เป็นท่า rank Triple S นะครับ ที่ถูกอัปเกรดแล้วนะครับ จากแต่ก่อนใช้ BP 14 ก็จะลดลงไป 1 ก็เหลือ 13 นะครับ เมื่อลด BP แล้วก็จะลดได้ 3 ก็จะเหลือ BP ที่ 10 เมื่อโจมตีแล้วก็จะลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงสูงมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นท่า rank Triple S ต่อไปก็จะเป็น ability ของตัวละครนี้นะครับ เมื่อถูกโจมตีจนเหลือ HP 0 จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ 1 ครั้ง โดยมี HP อยู่ที่ 30% มีผล 1 ครั้งเท่านั้น และในขณะที่อยู่ในสถานะใกล้ตายนะครับ ก็คืออยู่ในหลอดเลือดสีแดงนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูงมหาศาลนะครับ คือมากกว่าสูงมาก และสามารถรับ damage ลด damage ได้สูงมหาศาลนะครับผม ก็คือมากกว่าสูงมากนั่นเอง ก็อยู่ที่ประมาณที่ 50% นะครับผม สูงมหาศาล ซึ่งถ้าเป็นสูงมากก็จะอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ ability ตัวต่อไปนะครับ ในขณะที่ HP ไม่เต็มนะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองสูง แล้วก็ลด damage ปานกลาง แล้วก็ ability ที่ 3 tension up 5 นะครับผม สรุปตัวละครจากทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ ก็ตัวละครที่น่าจะนำมาใช้งานได้มากที่สุด ก็น่าจะเป็นตัวละคร CO นะครับ ซึ่งตัวท่า buff ตัวใหม่นั้นจะเป็นท่า buff ที่เอาไว้ใช้เพิ่มประสิทธิภาพพวกท่าของตัวละครที่ทำให้ติดสถานะได้มากขึ้น เพราะตัวค่าสถานะเสน่ห์นะครับ แล้วก็ถ้าสถานะความรักนั้นจะมีผลเกี่ยวกับการทำให้ศัตรูติดสถานะได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าพลังความลับนั้นก็จะทำให้ตัวละครที่ฮิวได้รุนแรงมากขึ้น ส่วนค่าความแม่นยำนะครับ ก็จะเพิ่มให้ตัวละครที่ใช้ค่าความแม่นยำอย่างตัวละครสายปืน หรือตัวละครสายธนูนั้นโจมตีได้รุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นกิมมิคใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องไปทดลองใช้ดู ซึ่งตอนนี้จากที่ทางตัวเกมได้ให้การให้ตัวนี้มาก็ยังไม่มีผลมากเท่าไหร่ แต่ในอนาคตแล้วเราอาจจะต้องได้ใช้อย่างจริงจังนะครับผมสำหรับท่านี้ ส่วนตัวละครอีก 3 ตัวละครนั้นจะเน้นไปทางเรื่องด้านการโจมตีซะมากกว่า ไม่ได้มี mechanic ใหม่สักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวละครในGolden Week episode 1 นะครับผมใน episode CO นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครย้อนหลังนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครย้อนหลังจากอีเวนต์ Saga Tamashi นะครับ ซึ่งจะมี 3 ตัวละครด้วยกันนะครับ ได้แก่ตัวละครเมกานะครับตัวละคร เทเรนุ แล้วก็เคโอลุกนะครับ ซึ่งเป็น3ตัวละครที่เป็นได้ถูกคัดเลือกมานะครับ ซึ่งอย่างตัวละครเคโอลุ หรือว่าตัวเทเรนุเนี่ย ได้ออกร่าง A มาตั้งแต่ตอนเกมเปิดแล้วนะครับ ถึงตอนนี้ก็เพิ่งจะมีร่างนี้ ส่วนตัวละครเมกานั้นมาจากซาก้าเกมบอยนะครับผม โดยที่ผมจะเริ่มจากตัวละครเมกานะครับ ตัวละครเมกาเป็นตัวละคร ประเภทหุ่นยนต์นะครับผม ซึ่งใช้อาวุธเป็นอาวุธประเภทปืนนะครับ โดยที่ค่า status ของตัวละครตัวนี้ก็จะมีค่าความแม่นยำ บวกเมื่อเบรก 50 สูงถึง 100% แล้วก็มีค่าพลังป้องกัน 90% ค่า speed 80% นะครับ อันนี้คือค่าหลักๆที่ค่อนข้างจะมี ตัว เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับผม โดยที่ตัวละครเมกานั้นก็จะมี ท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรก เป็นท่า โจมตีเป้าเดี่ยวระยะไกลนะครับ แรง C BP 3 ลดได้ 1 เหลือ 2 นะครับ เป็นท่าประเภททุบระยะไกลนะครับ ท่าที่ 2 เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ระยะไกลเช่นกัน เป็นท่าโจมตีประเภททุบแล้วก็ธาตุไฟนะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะบวกพลังโจมตีสูงมากให้กับตัวละครที่ใช้ 2 เทิร์น นะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 นะครับ จะเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มเช่นกัน แต่เป็นท่าออกก่อนนะครับ ใช้ BP 13 ลดได้ 3 เหลือ 10 แล้วก็เป็นท่าแรง B เช่นกันนะครับ ส่วน ability ของตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ Detox Heal นะครับ เมื่อทำการจบการ turn นะครับ จะ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> โดยที่ตัวละครนี้ก็ จะติดสถานะล้างสถานะที่ติดสถานะทั้งหมดออก เมื่อจบการ turn รวมไปถึง ฟื้นฟูค่า SP นะครับ เล็กน้อย ability ที่ 2 นะครับ เมื่อทำการ turn ทุกครั้งนะครับ จะทำการเพิ่มค่าพลังความแม่นยำและค่าพลังป้องกันให้กับตัวเองปานกลาง นะครับ แล้วก็ ability ที่ 3 Tension Up 5 นั่นเองนะครับ ตัวละครตัวต่อไปก็จะเป็นเทเรนุนะครับ ตัวละครเทเรนุนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสายธนูนะครับ โดยที่ในร่างนี้นะครับ ก็จะมีการบวกค่าความแม่นยำถึง 96% แล้วก็ค่า speed ที่ 87% ด้วยกัน นะครับ แล้วก็ จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกก็เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ เป็นท่าแรง E เมื่อใช้BP 5 เมื่อลดแล้วก็จะลดได้ 1 ก็เหลือ BP 4 นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทแทงแล้วก็ธาตุไฟทั้งกลุ่ม ท่าที่ 2 ก็เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มเช่นกันนะครับ แต่เป็นท่าแรง B ใช้ BP 12 ลดได้ 3 เหลือ 9 นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทแทงนะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 นะครับ เป็นท่า ที่ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับ Heart Seeker บวก นะครับ เมื่ออัปเกรดตอนแต่ก่อนเป็นท่า rank S นะครับ แต่พออัปเกรดแล้วก็เป็น rank Triple S นะครับ BP 13 ลดได้ 3 เหลือ 10 เป็นท่าโจมตีประเภทการแทงนะครับ แล้วก็มีผลที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเสน่ห์ปานกลางนะครับ มีผล 4 turn แล้วก็ตัวละครนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เป็นท่าโจมตี เป็น ability ที่เมื่อ HP เต็มนั้นจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองสูงมาก ability ที่ 2 นะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทธนูจะเพิ่ม damage สูง และ ability ที่ 3 Battle Tension เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง และเพิ่ม BP 1 เมื่อเริ่มเข้าการต่อสู้นะครับผม ตัวละครตัวสุดท้ายใน Saga Tamashi นะครับ ก็จะเป็นตัวละคร KO Look นะครับ ตัวละคร KO Look เป็นตัวละครสายดาบมือเดียวนะครับ โดยที่ตัวละคร KO Look นี้จะมีค่าพลังโจมตี 88% นะครับ แล้วก็มีค่า พลังป้องกัน 90% นะครับผม ซึ่งเป็นค่าเบรกเมื่อเบรก 50 โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า support เป็นท่า Heal HP นะครับ เป็นท่าธาตุแสงนะครับ ใช้ BP 5 และ LP 1 ลดได้ 1 เหลือ BP 4 นะครับ ท่าที่ 2 เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวระยะไกลนะครับ BP 8 ลดได้ 2 เหลือ 6 และเป็นท่าที่ถูกอัปเกรดให้แล้ว เมื่อใช้แล้วก็จะบวกค่า speed ให้กับตัวละครเล็กน้อย นะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 นะครับ ท่า Final Strike นะครับ ใช้ BP 13 แล้วก็ใช้ LP 3 นะครับ ก็คือจะสามารถใน 1 fight จะสามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เป็นท่า rank S โจมตีทั้งกลุ่มระยะไกลนะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีประเภทธาตุฟัน แล้วก็ไฟเมื่อลด BP แล้วก็จะเหลือที่ BP 10 นะครับ แต่ก็ท่านี้ก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียว เพราะตัวละครมีแค่ LP ที่ 6 นะครับ เมื่อใช้ไป 3 ก็จะเหลือ 2 ครั้งต่อไปก็ จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ability ของตัวละคร KO Look ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เมื่อถูกโจมตีจะลด damage ให้กับตัวเองมหาศาลนะครับ โดยมีผล 3 ครั้ง นับเฉพาะครั้งที่ถูกโจมตีเท่านั้นนะครับ ability ที่ 2 Slam Guard จะ ไปรับการโจมตีนะครับ ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ นะครับ โดยที่เมื่อรับ damage แล้วจะลด damage อีกปานกลางนะครับผม แล้วก็ ability ที่ 3 นะครับ เมื่อถูกโจมตีลด damage สูงมากนะครับ ก็คือเกราะเหล็กไหลขั้น 5 นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวละครจากทั้งหมด 3 ตัวละครนี้นะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับ เป็นตัวละคร อย่างตัวละครหุ่นยนต์ หรือว่าตัวละคร เทเรนุนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ใช้ฟาร์มสำหรับด่าน story หรือ main story ที่มีศัตรูจำนวนมากนะครับ แล้วก็จะเน้น อย่างหุ่นยนต์ก็จะมีท่าออกก่อนนะครับ ซึ่งถ้าถามความ น่าสนใจแล้วก็ ในมุมมองของผมเองแล้วผมคิดว่าตัวเมกาค่อนข้างจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า ability detox นะครับ ซึ่งเมื่อทำการรักษาสถานะก็ฮิวให้กับตัวเองเล็กน้อยได้ด้วย รวมไปถึงมีการเพิ่มค่าพลังแม่นยำกับพลังป้องกันให้กับตัวเองทุก turn นะครับ ก็ ดูสะดวกสบายดีนะครับ คือมีการ buff ตัวเองขึ้นทุก turn แต่ข้อเสียก็คือค่อนข้างที่จะเพิ่มน้อยนะครับ แล้วก็มีผลปานกลาง แล้วก็ตัวละครในลักษณะนี้ค่อนข้างจะมีเยอะแล้วนะครับ ก็ ถือว่ายังไม่น่าสนใจมากนักสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวละครเคลลุกนั้นก็เป็นตัวละครสายฮิว ก็จริงอยู่แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ฮิวตรงๆนะครับ โดยที่ถ้าโจมตีก็อยู่ที่กลางๆ ก็เลยจะดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนจะเป็นตัวละครที่ เน้นไปทางด้านตั้งรับนะครับ สามารถการ์ดให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีตัวละครอย่างยูเลียน หรือว่าในอีเวนท์ที่ผ่านมาอย่างตัวละคร เลนนะครับ ก็จะมี ไปการ์ดให้เพื่อนเหมือนกันนะครับ ก็ จะทำให้ตัวละครตัวนี้ดู drop ลงไปหน่อยนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้ ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาก ถ้าใครไม่ได้ฟาร์มตัวละครตัวนี้มาก็ค่อนข้างจะใช้ยุ่งยากหน่อย หรือถ้าอย่างท่า Final Strike นะครับ ก็ใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นะครับ ที่เหลือก็คือเอาไว้ใช้ฮิวตัวเองได้อีกประมาณ ฮิวสมาชิกในปาร์ตี้ได้อีกประมาณแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ จึงเป็นข้อจำกัดแล้วก็ค่อนข้างใช้ยุ่งยาก นะครับสำหรับตัวละครเคลลุก ส่วนตัวละครเทเลสนะครับ ก็เป็นตัว ละครที่เป็นการโจมตีประเภทแทงแบบทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็สามารถใช้เก็บศัตรูที่มีศัตรูค่อนข้าง ในลักษณะที่มีศัตรูเยอะๆที่แพ้การโจมตีประเภทแทงนะครับ ก็จะดูมีประโยชน์ในระดับหนึ่งอยู่ แล้วก็มีท่า BP ต่ำนะครับผม ครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ทั้งอีเวนต์Golden Week นะครับ episode ที่ 1 แล้วก็Saga Tamashi นะครับที่มาเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ขออภัยที่ข้อมูลอาจจะทำมาล่าช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RS Channel สำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย